วันนี้เรามาเจอหมูย่างหมูพวงแบบนี้เลยไม้ละ10 บาทนะคะ ที่หลังผับฮอลลีวูดค่ะ
ข้าวเหนียวไหม
อันนี้คือแถมหรือว่าขาย
ให้ฟรีครับ
โอ้แถมฟรีอีก
นี่หมักมาเสร็จ อันนี้เป็นไส้ อันนี้เป็นเนื้อหมู
หมักเองเลยใช่ไหมคะ
หมักเองครับผมทำเองทุกอย่าง
อันนี้ไม้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ไม้ละยี่
อันนี้ไม้ละ20
คุ้มมากดูดิ
อุ้ย
ใหญ่กว่านะ
น่าอร่อย
แล้วตอนนี้อยู่แถวพัทยาเหนือเนาะเยื้องๆกับบิ๊กซีมารีน่าค่ะเซ็นทรัลมารีน่า ขับรถผ่านมาเจอตรงนี้
วางเลย
เอาวางเลยนะคะ
จ้าวางเลย
ร้อน
โอ้ เตา
อันนี้หมักมาเสร็จ อันนี้เป็นไส้ อันนี้เป็นเนื้อหมู
หมักเองเลยใช่ไหมคะ
หมักเองครับผมทำเองทุกอย่าง
อันนี้ไม้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ไม้ละยี่
อันนี้ไม้ละ20
คุ้มมากดูดิ
อุ้ย
ใหญ่กว่านะ
น่าอร่อย
แล้วหอมมาก
อันนี้เนื้อหมูหาไม้ใช่หาไม้
ครับผม ไส้ห้า
อันนี้ได้ของอีกนะไม่สุก
ครับผม
ไม่ได้อันนี้อีก เอาอันนี้อีกสองนะคะ
ครับได้
170 บาททั้งหมด
ครับผม
170 บาท
เอาไปลง TikTok เหรอ
โอเคลงทุกอย่าง
เอาเบอร์ไปด้วยไหมแนะนำมาหน่อย
ได้
เออ
ได้
เออ
นี่
นี่เบอร์โทรนี้เลยนะคะ
สีเฮียใส่กางเกงบนนี้ให้สีขาว
มา
ไปค่ะ ออกเข้าควงเลย
อร่อยไหม
จิ้มแซ่บมากเลยอ่ะ
หมูโอเคไหม
หมูโอเค
เดี๋ยวครับ วันจะมาขออันนี้เจ้า
ขออย่าง
เพจ
เออเพจที่ได้ติดตาม
บุ๋มก็ว่าดี บุ๋มก็ว่าดี
เขียน